สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เราก็มาถึงปล่องภูเขาไฟนะ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดู เราจะ ตามกันไปเลยค่ะ มันเป็นสะพาน ทำคลิปสั้นๆ ถึงปล่องภูเขาไฟ ที่เขากระโดนขึ้นชื่อค่ะ เอาแล้วนะคะ ขึ้นสะพานแล้วนะ ด้านล่าง ด้านล่างสูงนะคะ ตรงกลางสูง อ่า เดินเลย รับน้ำหนักเราได้ไหม รับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกันนะ มายืนตรงนี้ก่อน ยืนดูตรงนี้ก่อนค่ะ ดูภาพด้านล่างสูงนะเนี่ย แต่ดูมองไม่สูง ไอ้ตัวนี้คือปล่องภูเขาไฟ ที่มันระเบิด นี่แหละค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย เนี่ยนะคะ ที่เขียน เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะ มองไกลๆแล้ว ดูล้อมรอบ สูงสูง อืม แต่ก่อนครั้งแรกๆกลัวนะ เดินข้าม กลัว เดี๋ยวนี้ชินละ แต่ถ้าคนเดินเยอะๆ มัน มันจะโยกโยกโยก ไปเพื่อนๆ ใครมาที่นี่ก็มาถ่ายวิวแถวนี้แหละ ไปเดินกันต่อเลย แม็กก็ลืมเอามา ทำคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆดู ปล่องภูเขาไฟอยากรู้ก็ตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละ ของเมืองบุรีรัมย์ ของแท้ อยู่ข้างล่าง ยืนอยู่ข้างบนสูงนะ เนี่ยมองอย่างเงี้ยไม่สูง แต่เราอยู่ข้างบนของจริงอะสูงมาก โอเคค่ะ เดินต่อ เดินต่อ มีกุญแจ บางคนเข้ามาก็จะกุญแจมาคล้องเป็นสัญลักษณ์ นี่ค่ะ เดินขึ้นบันไดก็หอบแหกแหกแหกแล้ว เดินขึ้นเขา ทีนี้ต้องเดินลงทางรถรถวิ่งแล้วแหละ นี่กุญแจค่ะ ใครมาก็จะทำสัญลักษณ์ให้อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หมายถึงอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ดูอีกรอบๆ แล้วก็จะจบคลิปแล้ว ดูอีกรอบๆนึงนะคะ อืม นี่ที่พัก แล้วก็จะทางลง แล้วก็จะลงกลับแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปดีๆ เดี๋ยวมาลงให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่กด เอ่อ กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะลงแล้วค่ะ ดูอีกนิดนึง บรรยากาศอีกนิดนึง โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สิกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย